อ่าก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับ Lambretta อีกครั้งหนึ่งนะครับ Lambretta นะครับครับ และอันนี้เราก็ได้ซื้อโช้คของ RCB มานะครับ เป็นกระปุกล่างนะครับ แต่ไม่ได้ตรงรุ่นของ Lambretta นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นโช้คกระปุกอยู่ล่างนะ เพราะผมอยากได้กระปุกอยู่ล่างไง นี่ครับ RCB นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วแต่ร้านเนาะ ก็เป็น RCB แท้นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับ มาดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่คงไม่ได้ถ่ายตอนใส่ให้ดูเนาะ ผมจับกล้องคนเดียวเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้บอกว่าครับต้องมันสั้นนะครับ อันนี้มันประมาณสามสามห้าศูนย์นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สามห้าศูนย์ สามศูนย์ห้านะครับ ความสูงเราต้องใส่ตัวต่อนะครับ หรือไม่ก็หาหูโช้คที่สูงขึ้นนะครับ หูโช้คด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เพราะว่าของเดิมมันมันสามสามสี่ศูนย์หรือเปล่า ความยาวน่าจะประมาณนี้ครับ แต่นี่สามศูนย์ห้าค่อนข้างที่จะเตี้ยกว่าของเดิมมากเลยนะครับ ก็เลยต้องซื้อหูมาต่อ หรือไม่ก็ซื้อตัวต่อโช้คมาต่อนะครับ อ่ะ พูดมากก็ไปดูกันเลยดีกว่า นานเกินไปแล้ว สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้ก็เป็นไปประมาณสักจะเดือนหนึ่งนะครับ ที่เราได้เปลี่ยนโช้คหลังนะครับ เป็นของ RCB นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่าอารมณ์มันเป็นยังไงครับสำหรับโช้ค RCB นะครับ ตอนนี้ช่วงหน้าก็ยังไม่ได้เอาไปโหลดนะครับ ว่าจะเอาไปโหลดอยู่ครับ ลงสัก หนึ่งจุดแปด นิ้วครับ มีช่างค่อยไปเปลี่ยนที่ประชาอุทิศนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเนาะ น่าจะไปเปลี่ยนที่นู่นแหละ อันนี้เราพูดถึงโช้ค RCB ก่อนนะครับ นี่ครับก็เป็นโช้ค RCB นะครับ เป็นหัวกลับนะครับที่เราใส่ใส่ใส่มาแล้วก็จะประมาณเดือนหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ลองใช้ดูก็ถือว่าดีนะครับ ปรับ rebound ได้ด้วยนะครับ ก็ดีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่โช้คตรงรุ่นของเขานะครับ เราก็ต้องโมนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นโช้ค ที่ที่เห็นเห็นนะครับว่าน่าจะมีโช้คของ Aerox Aerox ไม่รู้เรียก Aerox หรือเปล่า แล้วก็ของ Forza Forza ก็มีนะครับ ตัวแบบนี้เลยครับ ทรงแบบนี้เลย แต่ความสูงก็ใส่ได้พอดีเลยนะครับ ครับ แล้วก็ไม่รู้จะมีของ N N Max ของ N Max กับ พี ซี เอ็กซ์ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า แต่โช้คหัวกลับของยี่ห้อเนี่ย ก็ ก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ เราก็ได้เอามาใส่นะครับ ก็ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่กระบอกสั้นนะครับ มันจะไม่สูงนะครับ ผมเลยเปลี่ยนหูโช้คอะ หูโช้คของเดิมมันจะสั้นแค่นี้นะครับ ผมเลยเอาหูโช้คที่ยาวขึ้นมาเพื่อได้ความยาวมันได้นะครับ ได้พอดีนะครับ โช้คตัวนี้ความยาวมันก็จะประมาณแค่ สามศูนย์ห้า นะครับ ประมาณ สามศูนย์ห้า เราก็เพิ่มหูโช้คให้มันสูงขึ้นมาประมาณ อ่า สามศูนย์ ยี่สิบกว่านะ สามศูนย์ เกือบ เกือบ สามร้อยสามสิบ นะครับ เกือบ สามร้อยสามสิบ แต่ไม่ถึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มารีวิวให้ฟังแล้วก็โช้ค RCB นะครับ แต่มันก็มีตรงรุ่นของมันเลยนะครับ ถ้าอยากใส่นะครับ ก็จะเป็นของ วาย เอส เอส นะครับ ก็โช้คสีแดงนะครับ มีเป็นโช้คหัวกลับเหมือนกันนะครับ มีซับแทงนะครับ ก็จะราคาประมาณ สี่พันสองร้อย ได้นะครับ ก็ใส่ได้เลย อันนู้นน่าจะดีกว่า แต่ผมอยากใส่อะไรแปลกๆดูก่อนนะครับ ก็ใส่ใส่ไปประมาณแบบนี้ครับ เป็นกระปุกแบบกลมๆนะครับ กลมๆครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Let's Go Story นะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกับช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ
อ้ำ